ลูกจักคนแหละนี่ทั้งหมดนี่
เป็ด
ลูกแปดคน
แม่นแหละ
ป้าโธ คือได้ลูกหลายแฮะแปดคน
อ่ะไอ้ละจันอ่ะ
บ่ได้กินยาบ่
บ่บ่มีเงินชื่อเดี๋ยวนี้หันมาเฮาชักเดี๋ยวนี้หัน
โอ้เนี่ยนี่ชักเอาแล้ว
แม่นแหละ
บ่เอาหนึ่ง
บ่แหละอีคันเลย
พอแล้ว
เออเมื่อยบ่มีใน
มันหลายคนแหละเนาะอืมบ่มีแนวเลี้ยงเพิ่น
บ่มีใน อืมมีในเลี้ยงเขา
โอ
บัดเขาใหญ่มาแล้วเขาอยากคือหมู่คือคู่เด้
้ โดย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  สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พังลาวพังไทยประเทศนอกกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบอย Channel พ่อแม่พี่น้อง วันนี้บ่าวบอย Channel กลับมาอยู่ที่
วันแจ้ง
อีกครอบครัวหนึ่งพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นลำบากทุกอย่างนั่นแหละเนาะ บ้านที่อยู่กัน ฝนตกน้ำลงใส่จนเปียกนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะ ก็ เอฟ ซี พังลาวพังไทยก็ได้พี่น้องเลยเนาะอ่ะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยทั้ง ครอบครัวเพิ่นพี่น้องเลยบ่ว่าหลายใจห่างพ่อแม่พี่น้องโดยอืมสบายดีเด้อ
สบายด
โดี ยซื้อในใดเนาะเจ้า
สีทม
ซื้อซื้อหยังนะ
ทม
ทม
นั่นแหละ
โอ้ อยู่กับลูกว่ามานี่
อยู่กับลูก
โอ้ จะมีผัวอยู่ว่า
นี่
โอ้ผัวไปใช้
ไปหาแย่ไข่มดแดง
โอ้หาแย่ไข่มดแดงเจ้าเลี้ยง
แล้วให้แย่ให้แย่ไข่มดแดงขายไปซื้อเขาลูกเอ้ย
โอ้ขายไปซื้อข้าว
เออลูกเขาแม่กับบ่มีตอนแรงก็ยังบ่มีมาแล้ว
โอ้ตอนแรกก็บ่มีมาอีก ลูกจะคนแหละนี่ทั้งหมดนี่
เป็ด
ลูกแปดคน
แม่นแหละ
ป้าโธ คือได้ลูกหลายแฮะแปดคน
อ่ะไอ้ละจันอ่ะ
บ่ได้กินยาบ่
บ่บ่มีเงินชื่อเดี๋ยวนี้หันมาเฮาชักเดี๋ยวนี้หัน
โอ้เนี่ยนี่ชักเอาแล้ว
แม่นแหละ
บ่เอาหนึ่ง
บ่แหละอีคันเลย
พอแล้ว
เออเมื่อยบ่มีใน
มันหลายคนแหละเนาะอืมบ่มีแนวเลี้ยงเพิ่น
บ่มีใน อืมมีในเลี้ยงเขา
โอ
บัดเขาใหญ่มาแล้วเขาอยากคือหมู่คือคู่เด้
้ โดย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  แปดคนนี่แปดคนแต่ลูกนี่แปดคน
แม่นชิบทั้งพ่อทั้งแม่
รวมทั้ง สิบทั้งพ่อทั้งแม่แต่ว่านอนบอนเดียวกันบอน
แม่น บ่เดียวก็หมดเลยแหละ
โอ้บอนเพิ่นนอนกันเลยพี่น้องไอ้พวก
มึงชาติที่กูก็บ่มีนี่
โอ้เฮือนกับหัวพวก นอนในฝนตกแต่ละมือนี่หัวหมดเลยเนาะ
มื้อนี้ก็เปียกหมดแล้วนี่ลูกเอ้ยบ่มีอ้ยู่แหละ
โอ โดยโดยโดยเปียกหมดพี่น้องเลย
ลูกเช็ดยาฝนตกเลยเช็ดเลย้ลูก
โอ พาหารนั่งบอนส้นเอานี่เลยเนาะจากว่าบอน
เออนี่ก็นั่งบนนี้ละ
อ๋อ
ฝนตกมาเลยกะบ่มีวันอยู่เลย
เฮือนเพิ่นก็สองห้องกันน้อยๆอยู่พี่น้องเลยเนาะ แต่ว่า ฝนตกน้ำลงยามใดเปียกหมดคันแม่นมีฝนมีหยังมีลมในแห้งแล้วบ่มีฮอดบอนอยู่
โอ้ยยืนเอาชื่อๆลูกเอ้ยยืนไปชื่อๆยืนพร้อมกันยืนอยู่นี่แหละบ่มีมันอยู่เด้
โอ้ โดย แบบว่าผ้าห่มผ้าโป๊กนี่ผ้าห่มนี่ก็มีอยู่บ่ว่ายามหนาวยามหยัง
บ่มีแล้วผมก็เบิ่งให้ลูกเบิ่งนี่นะแบบนี้ละ
โอ้ ผ้าห่มก็จำญาติกันเนาะหลายคนคือว่าในพี่น้องเลย
ญาติกันแหละไอ้น้อง อืมไม่ใช่ไม่ใช่มัน
ลูกเต้าเพิ่นก็หลายคนก็ญาติกัน แบบเจ้านอนในห้องนี้
แม่นห้องนี้พ่อมัน
อ๋อแบบนี้ลูกให้ลูกนอน
แม่นนะ
นอนในห้องนี่มีจักคน
ชี้กับพ่อเด้ลูกเด้
สี่ อ๋อสี่คน นอนในห้องนี่สี่คนแต่ว่า
อาตีขิมัดไม่ไหนได้
นอนอยู่นอกนี่ก็สี่
อืม
เออนอนอยู่นอกก็ต้องหกตัวเนาะ
ที่ผู้ผู้ที่ช่องหันมันนอนเพื่อนชาวคุณ
โอ
ก็มีมันนอนเด้
้ โดยโดยโดย
บัดฝนตกมันมันพระมันไปนอนอยู่เพื่อนหมู่
โดยโดยโดย
มันของเชมเนาะป่ะหาเชิงเนาะแต่หนตะบุเนาะ
นี่แหละพี่น้องเลย อืมเฮ็ดหยังห่ำมันนะ หืม ว่าเป็นบ่เจ้านะ
มาเป็น
ฮะ ว่าเป็นเจ้าซื้อในไหนสบายดีดู
สบายดีจ้ะ
เป็นว่าสบายดีนะ โอ้เจ้าซื้อหยังเจ้านะ
ชื่อตองห้อย
ฮะ
เจ้าเท่าเสียตั้งแล้วนะ เท่าห้อย
ซื้อในไหนเท้าห้อยโอ้จักปีได้เจ้านะ
ปีแน่
เนี่ย
ปีได้ บ่ได้ไป
สี่ปีไหม สี่ปีไหม
โอ
เออโอ้อีหลายหลาย
้ บ่ได้ไปโรงเรียนบ่ห่ำ ไปอยู่บ่โรงเรียน อยากไปบ่ อยากบ่
นี่ก็ไหม
เป็นหยังคือบ่อยากไป
เอาได้ไหม
เป็นหยังคือบ่อยากไปบ่อยากเป็นหนังสือบ่
หาวุฒิปุ่มนะ
หืม ไปบ่ ไปบ่ปีหน้าไปบ่
ก็อำปรานไปก็ไหม
ไปบ่ ไป อ๋อปีหน้าจะไปโรงเรียนพี่น้องไอ้ลูกเพิ่นมีคนเข้าโรงเรียนอยู่บ่ลูกเจ้า
มีแต่ผู้เดียวผู้ผู้ชายคนนึงนั่นแหละ
คนนี้บ่
คนนี้คนตอนนั้นผู้อายหัน
อืมไปนั่งน้ำกันกับแม่ไหมครับ นั่งเลี้ยงกันก็ได้ไหม
มาพูดไหม
จะสื่อในได้เจ้านะ สื่อทาง อ๋อ บ่ได้เข้าโรงเรียนเจ้าก็ได้ อ๋อได้เข้าโรงเรียน อยากเข้าอยู่บ่ อยากเข้าอยู่แต่ว่าบ่มีเงินซื้อปึ้มซื้อซอซื้อเสื้อผ้านี่แหละเนาะ
เออไหม
แม่นบ่ จะเว้าภาษาลาวเป็นอยู่
หมูอันไหม
<laughs> เว้าแม่เพื่อปีหน้าปีไหนสิได้เข้าก็มีเด้ เข้าบ่เจ้านะ เข้ามานั่งใกล้กันนะนี่ไอ้น้องเจ้า
อยู่ในไหม
อืม นั่งใกล้กันก็ได้
อืม
เพราะลูกเพิ่นก็จะแซวพี่น้อง
ใช่นะคันใช่นะ
ซื้อได้ได้เจ้านะครับ
ทาซาน
ฮะ
ทาซาน
ท้าวชัน ชันบ่หรือสัน
ข่าวช้าง
ท้าวสาง
แม่นแหละ
อ๋อเฮียนอยู่ห้องไหนเจ้าน่ะ
ปสี่
บ่ซี่เฮียนเก่งอยู่บ่ บ่เก่ง อืมไปแน่ได้ไปนะย่างไปบ่ อ๋อ เจ้าก็เว้าภาษาลาวเก่งอยู่เด้นี่
นั่นนะ
คนนั้นสิเป็นอายคนนี้
แม่น
อ๋อ เรียนอยู่ป สี่ ไปเมื่อนี้คือบ่ไปแล้วครับ ฝนตกบ่ ฝนตกเลยบ่ได้ไป
เว้าเป็นเลยเฮ็ดนำหมู่กับหมู่กับหมู่วิชาลาวกันเด้
อ๋อ
เฮ็ดเฮ็ดหมู่นำเทชุดชุบเพิ่นกะ
อืม
บ่อึดเลยหมู่เชวๆแล้วไปนำ
อืมหมู่หลายเนาะ
เออ
ไปโรงเรียนได้มีหมู่หลายนะเจ้าก็ไปเด้อพี่นา ใหญ่เด้ เดี๋ยวเฮียนบ่ทันหมู่เด้ อื
จะมานานสิสิมัดได้นะ
มไปจับบ่แม่แข็ง
เออพอเพิ่นไปการเมื่อคืนนี้
อ๋อ เอามาขายบ่นะ
บ่ขายเลยอยู่ให้ลูกกินเมียกินแต่เฮาบ่อยากเฮาบ่กิน
อ๋อ ให้ลูกให้เมียกิน
แม่นแหละ สามันอันติหิมัด
อืมวันบ่เหี่ยวบ่น่ะมันเหี่ยวใส่เด้
แปะสามันอันติหิมัดแบ่งได้ไหม
อืม
ว่าแบ่งได้นะมัน
อยู่เฮือนอยู่ซานนี่คือพูดเลยเนาะ เฮือนฝันกระดังไผกระดังไผเฮือนนี่บ่นี่
นั่นเด้บอนแม่ดังกันตารางหันฝนตกลูก้เอ้ยบ่มีบ่อนดัง
โอ บ่มีครับบ่อนดังบ่อนอันนั้นเนาะ
เออ
เฮือนฝันกับลูกเต้าฝันก็หลายคนพี่น้องเอ้ย
จะสิดังบ่ได้บ่อนเฮือนกะ
โดย ลูกก็ยังน้อยคนนี้ได้จักเดือนแล้วจักปีได้นี่
อ่ะพี่ละ อันนี้หันพี่ช่องเดือนแล้วได้นี่นะ
โอ้ปีสองเดือนแล้ว บัดนี้พอก่อนเนาะ
เออพอแล้วบัดนี้หัน
พอก่อนบ่มีเงินเลี้ยงเพิ่นเนาะข้าวน้ำจำปาก็บ่พออยู่พอกิน
แม่นแล้ว
แบบ กินคุมื้อนี่กินวันต่อวันบ่ข้าวนี่แบบใด
เออกินแบบนั้นอะไรแหละ
อ๋อมันหมดนะเฮาไปขอเพิ่นบ่
อืมไปขอ
ไปขอไปขอซื้อ
ขอชื่อน้ำมูแหละ
หรือ ขอซื้อแล้วก็ขอ ขอกินขอทานเอานี่บ่เคยไปขออยู่ว่าเจ้าน่ะ
ขอทาน เคยเคยแล้วเฮาแล้วไปขอทานอยู่บ้านนี่หันบ่มีไผไปขออยู่บ้านเฮานี่
อยู่ไปขอแถวใดส่วนหลายจะไปขอ
แถวนาโพพุ่นแหละนาโพนาเก่งแม่นแหละ
นาโพนาเก่ง โอ้กาได้อยู่บ่
บ่ได้แหละชีหาคืนจะได้บ่เครื่องชอบ
เสียคืนเครื่องสอบ
อืม
ตอนไปนี่เฮาย่างไปบ่หรือขี่รถไป
ขอคุยรถโดยสารเขา
ขอขี่รถโดยสารเขาเฮาบ่มีเงินขามาก็ขอขี่มาย่างมานำเนาะ
อืม อืม
อ๋อสามสี่คืน
บางคนก็ผู้ก็คิดที่ต้นก็ให้เงินพร้อมจ้างรถเมือ
โอ้
ไปขอเขาก็
ขอข้าวขอน้ำกันนะเนาะ
อืม
ยากพี่น้องเลยเพื่อสิได้มาเลี้ยงลูกแต่ละคนเพื่อสิใหญ่เนาะ
เออ
อื
ปีนี้จะได้ไปจะบ่ได้แล้วนี่ลูกบอลทันใหญ่นี่
ม อืมปีนี้ได้ไปจักเทื่อได้ปีนี้นะ
ลูกเมารถ ยังบ่ไป
ยังไม่ได้ไป
เออ
โอ้
แฮ่ๆๆอย่าๆมัน
หาเงิน ซื้อพอเพิ่นไปหาไข่มดแดงหาหยังมาแลกมาขอเพิ่นเนาะ
แม่น แม่นแหละ
ได้เงินก็มาซื้อกินข้าวโป๊ะข้าวปองนี่
เออโลนึงเช้าเดี๋ยวนี้หั่น้
โอ โลหนึ่งสาวพัน
ชื่อช่องเทือชามเทือแล้วเอื้อยไปชื่อแล้ว
โอ้โลหนึ่งนี่กินนี่จะคาบนี่
โอ้ช่องโลพุ่นขาบหนึ่ง
สองโลคาบหนึ่ง
แม่นแหละ
โอ้แบบว่าลูกเต้าหลายคนเนาะ
อืม
แบบว่า สองโลคาบหนึ่ง โอ้เถื่อละสองถ้วยพุ่นเลยเนาะโลนึง
เออ
สองถ้วยใหญ่อยู่พี่น้องเลยเนาะ
ตอนเช้าก็สามถ้วยตอนแรกก็ช่องถ้วยมา
โอ้เป็นห้าถ้วย
แม่น
อ๋อ
อันนี้บ่แม่นข้าวกินนี่ข้าวปลูกแม่นี่หั่น้
โอ ข้าวปลูกจักซอบแล้วข้าวปลูก
แม่นแหละ ช่อง
โอ
ในคนละแนว้เด้
จะเห็นไห้เห็นหน้าอยู่ว่าเจ้ากัน
เฮ็ดอยู่มันบ่หลายนาก็ปีห้นึ่งสิบห้ากระชอบ
โอ มี ปีหนึ่งสิบห้ากระสอบก็มีไห้มีหน้าอยู่
มีอยู่มันบ่หลาย้
โอ มีอยู่แต่บ่หลายเฮ็ดเอาหยังไถเอาหยัง ดับ
เอารถ
รถผู้ใด
รถไม่เท่าแน่แม่ย่าหั่น้
โอ ยืมเพิ่นบ่
แม่น
ยืมเพิ่นแล้วเพิ่นก็แบบออกน้ำมัน
เออ
เฮาออกน้ำมันเอารถเพิ่นมาไถแบบนั้น
เออ
อ๋อ
ปีนี้ก็ลูกไปหาเฮ็ดงานหมู่ดำนาหมู่แล้วก็ซื้อน้ำมันใช้ผู้นี้นะไปหากะ
โอ้ อืมไปหาซื้อ
อืมไปหารับจ้างหมู่ดำนาเด้
รับจ้างใน วันเท่าไรเพิ่นหาจ้างแถวในช่วงหลายอะนะ
วันละเชน
วันละแสน แบบว่าดำอย่างเดียวทั้งลกก้าทั้งดำบ่
ทางลกทางดำแหละ
โอ้ทั้งลกทั้งดำแล้วก็รับจ้างทั่วไปเนาะ
เออเฮ็ดไปชื่อบ่มีเลย
อืมแบบลูกเต้าหลายคนกินข้าวกินน้ำบ่พอกันกินพี่น้องเอ้ย ถือว่า สุดๆอีกเนาะ
อืม
ลำบากสุดๆแต่พี่น้องไอ้ครอบครัวนี่ก็ได้ ถือว่าลูกเต้าคนหลาย ข้าวสิกินก็บ่มีแต่ละมื้อนี่ก็มีอยู่ว่าแบบว่ามื้อใดเฮาขาดเขินอีหลีเฮาบ่
มีมีมี
แบบว่าบ่ได้กินอีหลีหั้นนะ
เออมี
เคยพาเขาอดอยู่ว่ะ
เคยแล้วก็ช่องมือพุ่นบ่ได้กินให้ลูกบ่ได้กินเออ
อ๋อลูกก็ให้บัด เฮาผู้ใหญ่แน่มันก็ใครแน่น้อยหนึงเนาะหากินหากินแน่
เออใครแน่อดเอาได้เด้
อ๋อ
แน่ตะแจมดิ
แบบว่า
กินก้อยกินมันไปชื่อ
โอ้อดข้าวทั้งสองวัน
อืมคือลูกเขาผู้นี้ก็เอาก้อยจำแกงหน่อไม้
บัด โอ้ คันข้าวดำโลดำใดนี่บ่พอกันกินเนาะ
บ่พอแล้ว
อื ม เฮือนเพิ่น
เขาชานชอบหนึ่งบ่ฮอดเดือน
อ๋อ
มันหลายเด้
ข้าวสารข้าวสารนี่กระสอบหนึ่งนี่บ่ฮอดเดือน
เออ
ฮอดว่าจักสามสองอาทิตย์
เออฮอดช่องทิศหัน
อ๋อฮอดสองอาทิตย์พุ่นเลยพี่น้องเฮือนเพิ่นก็บ่ได้มีหยัง ถือว่าครอบครัวนี่ก็ถือว่าถูกเสื้อผ้าหน้าแพรก็บ่มีเนาะ ก็พอแต่ได้ใส่ดามโต
เออ
แบบว่าผ้าห่มผ้าปกยามหนาวนี่ก็ญาติกันเนาะ
ญาติกันแหละ
อื
เอื้อยว่าเอื้อยน้องว่าน้องแหละ
ม เปลี่ยนกันนุ่งคือสิว่าแบบนี้เลยเนาะ
หนาว อันนี้น่ะก็เบกคือเอ
อื
เออ
มลูกเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย กับผม ก็มีอยู่บ่แหละคนมาช่วยเหลือแต่ละเทื่อก็แบบว่าบ่มี
บ่มี เหือนหอกบ่มีนะ
อ๋อแบบว่าบ่มีเลยเนาะแบบบ่มีโดยโดยโดย
บ่มีไผมาช่วยเหลือ
แบบเฮือนซานนี่ฝนตกน้ำลงนี่บ่เป็นตาเอาพี่น้องเอ้ย
มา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 
ลูกเพิ่นก็คนน้อยก็ฟังไปเป็นพี่น้องเอ้ย แต่ละคนนะ จะมีเนาะแบบว่าเฮือนในฝนตกน้ำลงก็อยู่แทบบ่ได้เลยแหละส่วนหลายก็ไปอยู่เฮือนคนอื่นนะเนาะเขาฝนตก
เออคันพายุมาแล้วก็มีบนเพื่อนหมู่แหละ
โอ้มีเป็นส่วนแบบว่าผานี่แหละฝนตกแบบนี้มันก็สาดเข้ามาพี่น้องเอ้ย
บ่มี อืม
เพื่อนเพิ่นบ่มีฮอดไปทางเพิงเพลงก็บ่มีก็ถือว่าทุกสุดๆอีกครอบครัวหนึ่งนี่แหละที่เพิ่นลำบากทุกข์ยากเข้ามาแรงยังบ่มีคือเพิ่นเว้าหั่นแหละหากินเช้าค่ำพอได้ให้ลูกเฮาบ่ได้กินกระชามันให้ลูกกินเนาะอ
อืม
ื
แม่บ่ได้กินก็กดเอาก่อนให้ลูกกินก่อน
ม อืม แนวนี้ก็ยังมีอยู่บ่บางมื้อแต่คุมื้อนี่บ่ได้กินข้าวมีอยู่บ่ล่ะ
ปีนี้หันช่องเทื่อแล้วแม่
สองเทื่อแล้ว
แม่นแหละ
อ๋อข้าว
แต่ว่าอีชามื้อนี้แหล้วตอนแลงก็ยังบ่มีเด้
โอ้ตอนแรงเพิ่นยังบ่มีโดย
พอลูกผู้นี้เพิ่นมันบ่กินข้าวมันบ่ให้
อืมกินแต่นมแม่เนาะเฮาบ่ได้กินข้าวกินน้ำก็เมื่อยคือว่าแหละ
เออกินนม เออกินขนมแล้วแล้วเนี่ยกินขนมไปซื่อๆ
เอานมมาลูก อืม
เกยเอ๊ะ
เนาะลูกไปหากินกับพ่อเพิ่นไปนำกันบ่
เออลูกก็ไปชวนลูกลูกไปหาหน่อไม้เขา
อ๋อลูกไปหาหน่อไม้ไปเพิ่นไปแต่ละเทื่อก็ได้หลายบ่
ยัง ไปหายังฮะ
หาหาหน่อไม้นะ
เออได้
ได้แล้วก็เอามาขอข้าวแกงกินน้ำ
เออ เย็นกินน้ำไปขายขายแล้วก็ซื้อข้าวเลย
อ๋อไปขายเจ้าบ่ไปขายหรือว่าให้ลูกไปขาย
เออเฮานี่แหละไปขายแม่นี่แหละลูกเจ้า
อ๋อ ไปขายแถวใดเจ้า
ตลาดนั่นแหละ
ตลาดพุ่นนะ
เออตลาดที่พุ่นนั่นแหละ
โอ้แบบว่าเฮาย่างขายบ่หรือว่าเฮาไปวางขาย
เอ อย่างไปเลาะขาย
โอ้เฮาถือใส่ถุงใส่ถุงยางแล้วก็ไปขาย
แม่นแหละอืม
ถุง
ถุงสิบพัน
ถุงละสิบพันพอหาไข่มดแดงมาได้ก็ไปขายเจ้าก็ย่างไปขาย
เป็นโลนั่นเขาขายเป็นโลผู้ค้าเขาไป้ซื้อคนนั้น
โอ โอ้เพิ่นก็คือสิไปหาคุมื้อเนาะ
คือมือบ่อยู่บ่เช่าเลย
โอ้แต่ว่าแล้วแต่ว่าสิไปหาช่วงใดเพิ่นไป
จักสิได้ช่วยดองหมู่จักสิชื่อเข้าจักสิชื่อมะเขือเป็นงัวพวกอะอู้จักในหาอะไรลาวกะ
อืม อื ม คันแม่นคันแม่นว่าคันแม่นว่าลูกใหญ่ก็สิไปนำกันก็สิได้มาเพิ่มอีกน้อยนึงเนาะ
เออ
ตอนนี้ก็ลูกยังน้อยป้าก็บ่ได้คือว่าน่ะ
ปะบ่ได้แล้วคือน้อยๆอีลาเฮานี่บ่เป็นปะแล้วนี่
อื ม พอดี
ไปไหนล่ะไปไหน
ตกได้นาง
ไปไหนไปไหนไป
อืม
ดู
แย่ <laughs> กับผมดื้อเนาะกับผมไปเป็นลูกเพิ่นก็ได้พี่น้องไงกับผมอยากไปอืม
น่าตึงหน่อจะได้ฝึกเนาะโอ้ ตุย เป็นไง
พอไปเป็นพี่น้องไอ้ กาบ่ได้เฮ็ด แบบว่าเฮ็ดสวนหมอกสวนมันคือเขานี่มันได้เฮ็ดอยู่บ่
บ่มีดินน้ำมู
โอ้บ่มีดินบ่มีดอน
แม่นน่ะ
อืม
แต่ใจหัดอยากเฮ็ดแล้วมันบ่มีชื่อ
ใจอยากเฮ็ดอยู่เนาะอยาก
เออ
เฮ็ดคันมีดินมีดอนคือหมู่ก็อยากเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
อืมเฮ็ดแล้วกันมี
อืมแต่ว่าเฮาบ่มี
ส่วนลูกเฮ็ดแล้วนี่
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ การเพราะว่าหลังคากับพอดีตกกับนี้ เปียกหมดพี่น้องเอ้ย บนอยู่บนเช้าเพิ่นก็ได้ น้ำในได้จะไปกินอยู่ใช่จ้ะ
ไปกินน้ำน้ำวัดพุ่นแล้วลูกไปตักน้ำตักน้ำหมูหมูไปไป
อ๋อแบบว่าไปตั้งน้ำโมกะจ้างเพิ่นบ่
บ่จ้างหมูบ่ให้จ้างไปชื่อ
อ๋อไปแบบย่างไปบ่หรือขี่รถไป
คุยรถไปแล้ว
ขี่รถไปนำเขา
เอ
อ๋อ
อย่างไปเป็นหาพุ่นไก่อยู่อยู่วัดพุ่นอยู่ชุมพุ่นเจพุ่น
โอ้ เสียผมเป็นเป็นน้ำใช้นี่กะ
น้ำชัยน้ำบาดาล
โอ้
น้ำก๊อกเด้
แบบว่าหาไปตักเทื่อหนึ่งนี่กุ้มจักมื้อ ส่วนหลาย
น้ำกินบ่
แม่น
โอ้ยช่องมือนี่น้ำตักวานนี่หมดเลยนี่
สองมื้อ
เออ
ใช้ถังนี่นะนะ
เออทางนี้แล้วบ่มีบ่ใช้
โอ้เพิ่นใช้ถังนี่พี่น้องเลย สองมื้อ แม่นหยังก็บ่มีเนาะคือว่าในเฮือนเพิ่นก็บ่ได้มีหยังพี่น้องเลย เบิ่งก็เป็นตาสงสารถ้า เอฟ ซี ท่านใดเอ็นดูสงสารก็อยากซอยเหลือเพิ่นเพิ่มเติม หยังก็ได้เนาะสิเป็น
ได้พอกับเมื่อแล้ว
ข้าวสารอาหารแห้งหยังก็ได้พี่น้องเลยทางครอบครัวเพิ่นก็รับทุกอย่างเนาะถือว่าเพิ่นสิซอยหยังก็เอาเนาะ
แม่นแหละ
โอ้
บ่ติดอกช่วยหยังก็เอา
พี่น้องเอ้ยนี่แหละ เฮาก็มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งก่อนแต่ว่าได้บ่ได้ก็บ่ว่ากัน
อืม อืม
<laughs> เฮาก็อยากถ่ายให้เพิ่นเห็นก่อนเนาะ ได้บ่ได้ก็ต้องว่า
เป็นหยังได้
อันนั้นแหละก็ค่อยถ่ายค่อยไปเรื่อยๆนั่นแหละ
เออเดี๋ยวให้
เฮาก็แบบว่าถ่ายปุ๊บปั๊บอยากได้แล้วมันก็
เออมันบ่ได้แล้ว
เฮาก็ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งก่อนว่าครอบครัวก็ถือว่าสุดๆอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยที่ว่าเพิ่นลำบาก
อืม
ในครอบครัวในในหมู่บ้านนี่ก็เนาะ ก็ถือว่าครอบครัวเจ้านี่ถือว่าลำบากสุดๆหนึ่งเนาะ อืม
ดื้อ
ลูกคน
ดิอย่างนี้นี่
ลูกคนกับผมดื้อพี่น้องคนน้อย
ไรต่ออีก
ไปใช้นาง
แหม
ลูกคน กับผมดื้อกับผมอยากไป อืม กินข้าวแล้วบ่วันนี้นะ
ยังตอนเที่ยงยังบ่มีเขา
กินข้าวเช้าอะไร
กินแล้วตอนตอนเช้าตอนเที่ยงนี้มันบ่มีเลยหมดแล้ว
อ๋อ ตอน ตอนเที่ยงบ่มีข้าวกินซ้ำ
แม่นแหละ
ห้อย คนน้อยสิบ่ให้บ่พี่น้องเอ้ย
บ่ให้แล้วบ่กินข้าวแล้วล่ะกินนมแม่ยื้อ
อืม
เอาไม่ละนี่ละ
กินนมแม่ซื่อๆเพิ่นบ่มีข้าวมีน้ำลูกเพิ่นก็
โอ้ยนะ
หากินพี่น้องเอ้ยถ้าไปซื้อข้าวนี่ไปซื้ออยู่ไสนี่
ช่วงชี้ตลาดนั่นแหละ
อยู่พุ่นนะ
นาง นี่แหละ
ว้าย่างไปซื้
เออย่างไปซื้อตลาดที่ชุ่มพุ่นแหละ
อย่างไปซื้อย่างไปย่างเพื่อสิได้กินอีกกลับมาเพื่อสิได้มาอีก
เออ
โอ้ สิทันกินอยู่บ่ ป่านนี้ยังบ่บ่ได้มีข้าวตอนนี้ยังบ่มีเงินซื้อเนาะ
ท่านก็ เออบ่มีเงิน
โอ้ พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่า สุดที่พี่น้องเห็นแต่มัน หดหู่ใจพี่น้องเอ้ยครอบครัวเพิ่นก็ได้ เฮือนชานเพิ่นก็ได้พวก
ละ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  อ่ะก็ละ
ครัวหมดตั้งคาไฟฟอกไฟฟ้าก็บ่มีบ่เฮือนเจ้านี่
โอ้ยแล้วแล้วไฟผ่าลูกเลย
ไฟฟ้าก็บ่มีอีก
กันว่าไฟผ่าน้ำหมูให้เล็กแหละ
โอ้ แบบว่ากลางคืนได้จะเอาหยังไตจ้ะ
ใส่หม้อไผ่นี่
อ๋ออันนี้นะ
ชื่อเอา แม่นแหละ
ใส่ถ่านบ่
ใส่หม้อหม้อไผ่นี่
หม้อแบต
หม้อหม้อไผ่หน่อยนี่
อ๋อเอาไปสากอยู่ใช่จ้ะ
จากเพชรซัก
ไปขอสากน้ำเขา
แม่น
อ๋อแบบว่าเขาจะเสียเงินบ่สากน้ำเขาหรือว่าเขาให้สากซื่อ
บ่ให้เชียหมู่บ่ให้เชีย
ๆโอ้หมู่บ่ให้เสียให้สากซื่อๆ
นั่นแหละ
โอ้พี่น้องเอ้ย ถือว่าสุดเนาะครอบครัวเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย เฮาแล้วเว้าบ่ออกเลยพี่น้อง เฮาเห็นได้ก็ได้ เอาเงินให้เพิ่นพอได้ซื้อ ข้าวจักเล็กจักน้อยพี่น้องเอ้ย ให้ลูกเพิ่นกิน เฮาก็บ่มีคือกันพี่น้องเอ้ยซอยชำสิซอยได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เชื่อเชื่อเชื่อ
ก็ ให้ทางเพิ่นไปซื้อหยังให้ลูกเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเล็กๆน้อยๆ
โน่นน่ะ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 
เนาะ อะ
นี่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 ขอบใจไปขอบใจไป
ลูกเพิ่นก็สิให้นะโดย
ขอบใจหลายๆเลยอยู่ดีมีแฮง
โดยเนาะเฮาก็ซอยเพิ่นชำสิซอยได้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
นั่นแหละ
ซอยบรรเทาทุกข์เพิ่นเล็กๆน้อยๆพอได้ซื้อข้าวให้ลูกเพิ่นกินหรือว่าซื้อหยังก็แล้วแต่เพิ่น ซื้อให้ลูกน้อยเพิ่นนี่แหละเนาะอ่ะคลิปนี้ก็ เฮาก็สิขอจบคลิปลงก่อนพี่น้องเลยเนาะก็สิถ่ายเฮือนเพิ่นเล็กๆน้อยๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งให้ เอฟ ซี เบิ่ง ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเห็นอยากช่วยเหลือเพิ่นเพิ่มเติมก็ติดต่อเข้ามาได้ทางช่องบ่าวบอย Channel พ่อแม่พี่น้องบ่าวบอยสิได้เป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเนาะหรือว่าพี่น้อง อยู่ในประเทศก็ต่างประเทศก็ได้พี่น้องเลยเนาะอ่ะ สบายดีเด้อ
สบายดี
โดย อันชานเพิ่นก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยคือว่า ถ้วยหม้ออ้วงก็บ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะหลังคาก็รั่ว กระปุงกระปังพี่น้อง ตกน้ำลงเพิ่น น่าสงสาร นี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮือนซานบ้านแป้นเพิ่นก็ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องทางบ่าวบอยก็ มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งชมนำกันเนาะ เอฟ ซี ถือว่าครอบครัวนี่ก็ลำบากสุดๆที่ข้าวสิกินก็บ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าสุดๆยอด เฮือนเพิ่นก็ลูกก็หลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าสุดยอดจริงๆพี่น้องเอ้ยเนาะ ความลำบากความทุกข์ความยากอะไรพี่น้องเนาะ อาทางบ่าวบอยขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้พอไว้พี่น้องพบพ้อกับคลิปต่อๆไปเนาะถ้า เอฟ ซี ท่านใดอยากช่วยเหลือเพิ่มเติมก็ติดต่อมาได้พ่อแม่พี่น้องบ่าวบอยสิได้เป็นสะพานบุญให้เนาะหรือว่าสิซื้อเป็นปลากระป๋องอามาม่าหยังก็ได้แล้วแต่ เนาะถ้าว่าอยากช่วยเหลือเพิ่นเพิ่มเติมหรือว่าจะเป็นสังกะสอกสังกะสีเนาะ อยากให้เพิ่นได้อยู่สุข อยากให้เพิ่นได้นอนสบายกะแล้วแต่เนาะ เอฟ ซี เพราะว่าเฮือนเพิ่นกะสังกะสีกะ ขาดเป็นกระป๋องกระแปงก็อยู่ยากพี่น้องลำบากสุดๆคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายบ่บอยขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะภาพนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะก็เห็นแล้วก็ถือว่า อด บ่ ถือว่าสุดๆพี่น้องนะอีต้นสงสารเนาะ อาทางบ่บอยขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับคลิปต่อๆไปเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยกราบคำว่าสวัสดีและสบายดีโดย